ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสองทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองรักตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ที่ สิบ ตำบลสองชั้น อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านหนองรักมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูผู้สอน เก้า คน ครูธุรการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็ก หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน โดยการบริหารสถานศึกษาโดย นายมนูแพ่งกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองรัก โรงเรียนบ้านหนองรักมีเขตให้บริการดังนี้ บ้านโคกพริกหมู่ที่สอง บ้านหนองรักหมู่ที่สิบ บ้านหนองปุ่นหมู่ที่สิบห้า บ้านโคกสะอาดหมู่ที่สิบเจ็ด วิสัยทัศน์ โรงเรียนจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมและได้มาตรฐาน ผู้เรียนมีความรู้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง เกณฑ์เด็กในเขตบริการเข้ารับการศึกษาภาคบังคับทุกคน สอง การจัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สาม การจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ สี่ บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม กิจกรรมอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนบ้านหนองรัก โดยการนำของผู้อำนวยการโรงเรียน ได้จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อให้ทราบแนวนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และการจัดการศึกษาของโรงเรียน ได้ร่วมประชุมวางแผนการจัดการศึกษา กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะครู เน้นให้ครูได้ตระหนักในการจัดกิจกรรมอ่านออกเขียนได้ ที่เป็นรูปธรรมทั้งในและนอกห้องเรียน ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการทดสอบการอ่าน การเขียน เพื่อดูพัฒนาการของนักเรียน ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ตามระยะเวลาที่กำหนดจำนวน ห้า ครั้ง และทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมภาษาไทยวรรณคำ สอง กิจกรรมคัดลายมือ สาม กิจกรรมสืบค้นคำศัพท์จากอินเทอร์เน็ต สี่ กิจกรรมบันทึกการอ่าน ห้า กิจกรรมเขียนตามคำบอกจากบัญชีคำพื้นฐาน และ หก กิจกรรมฝึกอ่านเขียนแจกลูกสะกดคำ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ที่สอดคล้องตามแนวนโยบายของรัฐบาล ซึ่งเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการมาก่อนแล้วอย่างต่อเนื่อง โดยยึดหลักการ แนวทาง และแนวคิดตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมเลี้ยงหมูหลุม หรือหมูป่า สอง กิจกรรมการเลี้ยงไก่ไข่ สาม กิจกรรมการปลูกผักสวนครัว สี่ กิจกรรมการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ ห้า กิจกรรมการเพาะเห็ด หก กิจกรรมกีฬานันทนาการ และ เจ็ด กิจกรรมสหกรณ์ กิจกรรมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษากลางในการสื่อสารของกลุ่มประชาคมอาเซียน เพื่อเป็นพื้นฐานในการติดต่อสื่อสารในอนาคต โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ สอง กิจกรรมทักทายและสนทนาภาษาอังกฤษ สาม กิจกรรมเรียนรู้คำศัพท์จากบัตรคำ และ สี่ กิจกรรมสืบค้นคำศัพท์จากห้องเรียนอินเทอร์เน็ต สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ทั้งในและนอกห้องเรียน ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้น โดยโรงเรียนได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง จัดบรรยากาศบริเวณโรงเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สอง จัดบรรยากาศห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สาม ซ่อมแซมอาคารอเนกประสงค์เพื่อให้เกิดความสะดวกในการจัดกิจกรรม สี่ ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน ห้า ทาสีอาคารเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ หก จัดทำโรงจอดรถครูนักเรียนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และ เจ็ด ก่อสร้างอาคารเรียนแบบสปช หนึ่งศูนย์หนึ่งทับสองหก ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองรัก ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้มานิเทศติดตามการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองรักในครั้งนี้ โดยทางโรงเรียนขอน้อมรับคำชี้แนะจากท่าน เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณครับ